안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนี่เรื่องของ ParkBom นั่นเองนะครับสาวเสียงดีของเราที่ในตอนนี้เนี่ยถูกเนติเซนเกาหลีพูดถึงกันอยู่เลยนะครับกับรูปภาพของ ParkBom หลังจากที่โพสต์ลงมาแล้วก็เป็นประเด็นให้ชาวเน็ตเกาหลีนั้นออกมาพูดถึงแล้วก็ออกแนวบางคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไปยังรูปหน้าของ ParkBom นะครับแล้วก็การแต่งหน้าของ ParkBom ด้วย รูปนี้เนี่ยก็มาจากการลงใน ไอ จี ของ ParkBom เองนะครับก็เป็นการเซลฟี่นั่นแหละบางคนเกาหลีเขาจะเรียกว่าเซลกานะครับ ParkBom ก็โพสต์ลงไปใน ไอ จี ของตัวเองพร้อมกับเขียนข้อความนะครับบอกว่าสวัสดีนี่บอมแล้วก็มีอีกนะครับที่ตามมาอีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่าบอมกับกรีนบอม and กรีนนั่นก็คือรูปภาพของ ParkBom ที่อยู่ในชุดสีเขียวนั่นเองนะครับก็เป็นการนั่งเซลฟี่ผ่านโทรศัพท์มือถือซึ่งรูปภาพที่ ParkBom บอกว่าเป็น ParkBom กับสีเขียวนั่นเองนะครับก็เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงกันด้วยการแต่งหน้าที่แตกต่างไปจากเดิมซึ่งก็ไม่ค่อยเห็น ParkBom แต่งหน้าแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยแต่ว่าจะเน้นหนักไปที่การกรีดอายไลเนอร์ตรงดวงตาของ ParkBom ซึ่งการกรีดอายไลเนอร์นี้นะครับก็จะเป็นการกรีดแบบว่าทั้งตาด้านบนแล้วก็ใต้ตาด้านล่างนะครับแล้วก็วิงหางขึ้นไปกรีดตาให้เห็นแบบเส้นอายไลเนอร์สีดำเข้มแบบชัดๆกันไปเลยถือได้ว่าเป็นการแต่งหน้าที่แตกต่างไปจาก ParkBom ที่เราเคยเห็นในฐานะของ member จาก ทู เอน อี วัน แน่นอนและในการออกรายการต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะแต่งหน้าแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับทำให้ดูแบบเอ้ยดูเผินๆใช่ ParkBom หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่และนี่แหละนะครับชาวเน็ตเกาหลีก็เข้ามาคอมเมนต์กันบางคนเนี่ยก็มาบอกว่าจำไม่ได้เลยว่าคือ ParkBom ถ้าหากไม่ดูชื่อ ไอ จี ก็ไม่รู้เลยว่านี่คือเธอบางคนก็บอกว่า ParkBom ไม่มีการ Photoshop หรือเปล่าหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปหน้าไหมใช้แอปอะไรบีบหน้าหรือเปล่ามันดูแบบแปลกไปหมดเลยบางคนก็บอกว่าฟิลเตอร์ที่ ParkBom ใช้ในการเซลฟี่ครั้งนี้ดูไม่ค่อยเข้ากับ ParkBom เท่าไหร่ทุกอย่างมันดูแปลกตาไปหมดดูไม่รู้เลยว่าคือเธอแต่ก็มีอีกนะครับที่บอกว่า ParkBom เปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าจากเดิมไปมากบางคนก็บอกว่าการกรีดอายไลเนอร์ของ ParkBom นั้นทำให้เธอดูมีรูปหน้าที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าหากเปลี่ยนการกรีดอายไลเนอร์แบบนี้ไปเป็นแบบเดิมหรือแบบอื่นที่เบากว่านี้ที่ soft กว่านี้ก็จะเป็น ParkBom อย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันการแต่งหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนรูปหน้ากันได้แต่บางคนก็คือเกินต้านนะครับคอมเมนต์วิจารณ์ไปเลยว่า ParkBom ทำศัลยกรรมมาใหม่อีกแล้วหรอเธอไปทำอะไรกับตามาเธอไปทำอะไรกับหน้ามาอีกหรือเปล่าคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ใบหน้าของ ParkBom นะครับแล้วก็โยงเข้าเรื่องศัลยกรรมแต่แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่า ParkBom เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนการแต่งหน้าเท่านั้นแค่กรีดตาอีกแบบนึงเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมได้แล้ว และการแต่งหน้ามันคือศิลปะมันมีอะไรเล็กน้อยมากมายมีแบบดีทง detail รายละเอียดเล็กๆนะครับที่แบบถ้าปัดตรงนี้เข้มขึ้นน่าจะเปลี่ยนไปอีกมุมหนึ่งอะไรแบบนี้แทนที่จะมาพูดถึงการเซลฟี่ของ ParkBom ที่มาให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงลง ไอ จี ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกลับกลายเป็นว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ไปซะงั้นนะครับชาวเน็ตเกาหลีที่ดีก็มาชื่นชมแล้วก็มาพูดถึงพร้อมกับช่วยอธิบายแต่ว่าบางส่วนเนี่ยที่คอมเมนต์แย่ๆก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ ParkBom เนี่ยถูกพูดถึงแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาสำหรับเรื่องนี้นะครับแฟนๆของ ParkBom แล้วก็ ทู เอน อี วัน เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดแบบไหนลองคอมเมนต์กันมานะครับแต่เราอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพไม่วิจารณ์รูปร่างหน้าตาแล้วก็ไม่บูลลี่นะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง